เด้อมาเด้อ
เฮ็ดให้ผู้ยืน
อื้อหือโอ้โหยเฮ้ยตัวใหญ่ขนาดพี่น้องเบิ่งแหน่โอ้ยวาดเอากราบทักทายสบายดีกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวเล็กบ้านนาเนาะบ่ว่าพี่น้องจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเฮายินดีต้อนรับพี่น้องมื้อนี้เอาบรรยากาศคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ลงมาหนองมันร้อน แต่ว่า สองสามมื้อขึ้นหลังนี่โอ้ยหนาวขนาด เย็นคักพี่น้องเอ้ยตื่นมายามมื้อเช้าโหดพักนี่โอ้มือจนจัง แต่ว่าอยากมีเสียงเพลงเนี่ยจักหน่อยเนาะเพราะว่าเฮือนเฮือนใกล้เพิ่นเปิดเพลงมื้อนี้ลงมาเอาบรรยากาศทางเซียนเฮาเพิ่นลงมาหว่านแหอีกเพราะว่าเพิ่นย้อมแหมาใหม่เพิ่นว่าย้อมเพราะว่าแต่เก่าเพิ่นบ่ได้ย้อมเนาะมันขาดไวพี่น้องผายมันอันนั้นมันบ่คือแหเฮาย้อมถ้าเฮาย้อมมันจะหมันกว่าไปแต่ว่าตอนนี้เพิ่นลงมาก็คือสิหว่านได้หลายโตเติบแหละเพิ่นก็ลงมาแต่ดนแหละทำอิฐก็ว่าสิไปอันนั้นหาพันพื้นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้พันเนาะก็เลยว่ามาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่ามันสิเบิดเดือนแหละยังอีกอ่ามื้อหนึ่งพี่น้องมื้อนี้ก็วันที่สามสิบแล้วสามสิบเอ็ดมื้ออื่นก็เบิดเดือนแหละเลยเอาคลิปมาฝากเนาะก็บ่ได้ลงคลิปก็หลายมื้อเติบไปเดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศเล็กๆน้อยๆพี่น้องจักสิหมานบ่หมานจักสิได้บ่ได้บ่ได้ก็ชมบรรยากาศเอาเลยพี่น้องแดดขนาดทางหน้าก้อยแจ่วก้อยเจียวมาบ่เข้าสูตรดิกินกับมะขามไปหาปลาแดกใส่เพิ่นว่าแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นตึกอะนะโอ้เหลื่อมว่ะเพิ่นตึกตึกบ่ได้ตึกงมเพิ่นตึกห้าวเลยมันหนาวเพิ่นว่าก็เลยว่าตึกห้าวเอ้าได้บ่ได้ก็อย่ามันเพิ่นว่าก็พอดีเพิ่นมาลองอันแหเพิ่นย้อม
โอ้ออกแล้ว
โอ้ยบ่ว่าฮะ
อื้อหือกินได้เยอะอยู่วันเกิด
บ่มันเป็นใบไม้เด้ใบไม้มันเปื่อยมันเลยเป็นจั่งซี้
ตึ๊กหันไปไม่ถึงเตะเตะอยู่นอกแหะคอ
ตัวใหญ่นะ
บ่ใหญ่ก็ได้
อืมทางน่ะก้อยแจ่วมาเลยพวก
ป้าบ่อนกบว่าหุบตะกอน ไหลป้าเมื่อพังนะ
อืม โอ้ปลาเข็ง ใส่ปลาแดกเลย
เห็ดใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยแจวก็ได้ เห็ดแจวพงบ่เข้าทาเลยกับอัน
อื้อหือ
แซ่บแซ่บ เฮ็ดให้ผู้
มาเด้อมาเด้อ
เฮ็ดให้ผู้ยืน
อื้อหือ โอ้โห น้ำลายแตก
มาแม่ผมอยู่น้ำฮะ
อื้อหือ โอ้ดำไปสิไข่อยู่เนาะ
ใช่คือแจ่วเผ็ด
มันเราผูกเรามันเรายักขอตัวขอ
ว่า
ฟองหนึ่งที่แม่เรายิบบ่เฮ็ดนี้เลย เรื่องนี้ไป
ออกเถอะ ตัวใหญ่นะเผา อืม
มาดำขักไปบาน
สีขาวกลายเป็นดำ
ลงมารอบแรกเข้าในตีรถ นี่ที่หลี
ตื่นให้ใหม่
มันตื้นเริ่มตื้นแล้วเดี๋ยวมันสิมาอยู่พี่แล้ว
จะแล้วมันขาดคล่องในนี่มั้ง
อืม ตีนสีฟ้าเลย โอ้
โอ้ตัวใหญ่แท้ปลาดุก
โอ้
มันอยู่ในวงตีรถนี่นะ
ไม่ตัวใหญ่ขนาด
น้ำขายอยู่คนบัด ไหวเด้อ
แม่ตัวใหญ่ขนาดพี่น้องเบิ่งแหน่ โอ้ย อืม
อะไรปอดบักกัดบ่เนี่ย
อืม
โอ้ยสิโกกบักใหม่ที่จะกิน
วาด
ฮะ มันมีตัวสีไฟชูดแล้วเนี่ย กูอยู่ใกล้เอาเบิดล่ะ
ปลายังปลาดุกนั่นดับเข็ง
ลุกโลด
โอ้
พอดีปักเจ็บ
พอดีปวดขี้แห่
ห่วย
<laughs> อืม ปลายังอู้ คอปลาคอพี่น้อง
สู้เมื่อกี้สู้ปลุก อืม
ได้หลายแต้มเติบพี่น้อง จวดโอ้ย
มาฝันมาไปท่าน
จวด โอ้ พอปลาคอใหญ่นะแม่
แม่บ่ติดรถ แม่นแท้บ่ฮะ
เขาก็ติดรถเอาลงมือน่ะดิ
บ่ว่าสิไหลไปพุ่น
เขาก็ว่ามื้อนี้คือฮอดพุทธ คือเอาลงอยู่นี่
เป็นไงเป็นตามานอยู่ เป็นตาจบคลิปอยู่
บ่คือ บ่คือบ่คือ บ่ให้กำลังใจเลยติดรถมันบน
ปลาบ่ล่ะเอาจากโตก่อนสิจบคลิป
ปลาขาว
อืม
สาวบ่นะครับ เรื่องเมียมัน
ใช่
ในหน้ารถ คิงรถบ่นอนมันบ่ปานใดนะ